คุณจะทำอย่างไร เมื่อรู้ว่า เส้นผมของตุ๊กตาตัวโปรดของคุณ มันงอกยาวออกมาเองได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าจากต่างแดน จากช่องรัตติกาล สตอรี่ วันนี้เราขอนำทุกท่านมารับฟังตำนานตุ๊กตาผีสิงที่โด่งดังตัวหนึ่ง แห่งแดนอาทิตย์อุทัย ตุ๊กตาตัวนี้มีชื่อว่า โอคิคุ แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่า ทางรายการใคร่ขอความกรุณาจากทุกๆท่าน ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินรายการต่อไปด้วยนะครับ ย้อนกลับไปในปี 1918 มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า เออิจิ ซูซูกิ ได้เดินทางไปเที่ยวงานประจำปีที่เมืองซัปโปโร ของประเทศญี่ปุ่น ในระหว่างที่เดินเที่ยวชมงานอยู่นั้น เขาได้ไปพบเจอตุ๊กตาตัวหนึ่งตั้งโชว์อยู่ในร้านขายของที่ระลึกชื่อดังในเมืองนั้น มันเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่น่ารัก ตาโต ผมดำเงางาม สวมใส่ชุดกิโมโน เมื่อเออิจิได้เห็นเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ เขาก็เกิดนึกถึงโอคิคุ น้องสาวตัวน้อยวัย3 ขวบของเขา เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในร้าน เพื่อไปขอซื้อเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ เจ้าของร้านยังใจดี ลดราคาให้กับเขาด้วย และเมื่อเอจิได้ตุ๊กตามาแล้ว เขาก็ไม่รอช้า รีบเดินทางกลับบ้านทันที เพื่อที่จะนำเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ กลับไปมอบเป็นของขวัญ ให้แก่น้องสาวสุดที่รักของเขา พอกลับถึงบ้าน เออิจิก็ได้มอบของขวัญที่เขาตั้งใจซื้อมาชิ้นนี้ ให้กับน้องสาวของเขาทันที เด็กน้อยโอคิคุชอบตุ๊กตาตัวนี้เป็นอย่างมาก เธอหลงรักมันตั้งแต่แรกเห็น เธอเล่นกับมันทุกวัน พามันไปด้วยทุกที่ เรียกได้ว่า ทั้งตัวเธอและเจ้าตุ๊กตา แทบไม่เคยห่างกันเลย แต่แล้ว ในอีกเพียง1 ปีต่อมา เรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้น เมื่อเด็กน้อยโอคิคุเกิดป่วยหนักโดยไม่ทราบสาเหตุ หมอในสมัยนั้นก็ไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าหนูน้อยป่วยด้วยโรคอะไร จนในที่สุด หนูน้อยโอคิคุก็จากไปด้วยอาการสงบ ในวันที่ 21 มีนาคม ซึ่งก่อนที่หนูน้อยจะสิ้นใจ เธอกอดเจ้าตุ๊กตาสุดที่รักของเธอเอาไว้แน่นจนเธอสิ้นลมหายใจ หลังจากหนูน้อยโอคิคุเสียชีวิตลง ทีแรก ทางครอบครัวก็ตั้งใจว่า จะนำเจ้าตุ๊กตาอันเป็นที่รักตัวนี้ ฝังลงไปพร้อมกับเธอด้วย แต่สุดท้ายทางครอบครัว ก็ตัดสินใจที่จะเก็บเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ เพื่อเอาไว้เป็นตัวแทนของหนูน้อยที่จากไป และได้ตั้งชื่อให้กับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ใหม่ว่า โอคิคุ พวกเขานำตุ๊กตาโอคิคุตัวนี้ ไปไว้ที่แท่นบูชาประจำตระกูล และสวดภาวนาทุกวัน เพื่อเป็นการระลึกถึงหนูน้อยที่จากไป แล้วจากนั้นไม่นาน ก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น เมื่อคนในบ้านเริ่มสังเกตว่า จากผมของตุ๊กตาที่เคยดูเป็นทรงสวยงาม มันกลับยาวขึ้นมา และยุ่งรุงรังดูไม่เป็นทรง จากที่ตอนแรกผมของตุ๊กตา มันยาวคลุมหัวไหล่อยู่เท่านั้น แต่ตอนนี้ มันกลับยาวลงมาจนถึงเอวเลยทีเดียว และมันก็ยังคงงอกยาวออกมาไม่หยุด คนในบ้านยังสังเกตอีกว่า ในบางวัน ปากของเจ้าตุ๊กตาโอคิคุที่เคยหุบสนิท มันยังสามารถเผยอยิ้มขึ้นมาเองได้ด้วย นอกจากนั้นแล้ว ในตอนกลางคืน หลายคนก็เริ่มฝันแปลกๆคือฝันเห็นหนูน้อยที่ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว มายืนร้องไห้ และส่งเสียงเรียกอยู่ที่หน้าประตูห้องนอน แต่พอตื่นขึ้นมา พวกเขาก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อพบว่า เจ้าตุ๊กตาโอคิคุที่ความจริงแล้วจะต้องตั้งอยู่ที่แท่นบูชาประจำตระกูล มันกลับมานอนอยู่ข้างๆที่นอนของพวกเขาได้อย่างไร และยังมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกหลายอย่าง เช่น ไฟในบ้านติดๆดับๆ สิ่งของกระทบกันเอง หรือหล่นแตกเอง เป็นต้น ทางครอบครัวจึงตัดสินใจเอาเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไปปรึกษากับผู้นำทางจิตวิญญาณประจำหมู่บ้าน ก็ได้คำตอบว่า วิญญาณของหนูน้อยโอคิคุนั้น ตอนนี้ได้สิงสถิตอยู่ในเจ้าตุ๊กตาตัวนี้จริงๆ และยังได้ให้คำแนะนำกับทางครอบครัวว่า ให้นำเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ไปไว้ที่วัดจะเป็นการดีที่สุด เพื่อที่ทุกคนในครอบครัวจะได้ใช้ชีวิตกันอย่างเป็นปกติสุข ไม่ต้องคอยหวาดกลัว หรือวิตกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งทางครอบครัวก็เชื่อ และตัดสินใจนำตุ๊กตาไปฝากไว้ให้กับทางวัดช่วยดูแล ซึ่งทางวัดเองและผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงชาวบ้านในหมู่บ้าน ก็ยินดีที่จะให้นำเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ ไปเก็บรักษาไว้ที่วัดโดยไม่ขัดข้อง และทางวัดก็ได้ดูแลเจ้าตุ๊กตา นับตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบัน เจ้าตุ๊กตาโอคิคุตัวนี้ ได้ถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่วัดมันเนนจิ เมืองอิวามิซาวะ จังหวัดฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น และจะมีการจัดพิธีเปลี่ยนชุดกิโมโน พร้อมกับเล็มผมที่ยาวออกมาให้กับตุ๊กตาโอคิคุ ในวันที่ 21 มีนาคมของทุกปี ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ และเมื่อได้ไปแล้ว ก็ลองสังเกตดีๆ บางที คุณอาจจะเห็นเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ ยิ้มให้คุณก็เป็นได้ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องรัตติกาลสตอรี่ เรื่องเล่าแห่งรัตติกาล ที่จะพาทุกๆท่าน มาพบกับเรื่องราวแปลกๆ น่ากลัว ตื่นเต้น และเรื่องราวลี้ลับอื่นๆอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ เมื่อรัตติกาลมาเยือน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ